ครับ สวัสดีครับ จาก Siopao Channel นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเครื่องเสียงติดรถยนต์รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นยี่ห้อ Pioneer นะครับ ที่จริงมันคือเครื่องเสียงติดรถยนต์ธรรมดานี่แหละครับ แต่ผมเพิ่งพบความพิเศษของมันนะครับ เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ก็โดยฟังก์ชันมันก็ทั่วไปนะครับ ก็จะมีพวก ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี ธรรมดา แต่ความพิเศษของมันก็คือ มันสามารถถอดชุดหน้ากากออกได้นะครับ เวลาเราอาจจะต้องการเอารถไปซ่อมนะครับ แล้วไม่อยากให้ใครมาเปิดเครื่องเสียงของเรา หรือใช้งานเครื่องเสียงของเราโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เราสามารถถอดหน้ากากเนี่ยเก็บได้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งค้นพบนะครับ เพราะว่าปกติใช้แต่เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ ของที่ติดมากับโรงงานนะครับ ไม่เคยมาเปลี่ยนเองเลย พอดีเพิ่งมาเปลี่ยนใช้รถคันเก่าของพ่อนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบไปดูนะครับ ก็วิธีจะถอดเก็บนะครับ ก็ดึงออกมาอย่างเงี้ยครับ เอาติดเลยมาปึ๊บนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้ว นี่คือชุดเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ กลายเป็นแท่นคล้ายๆรีโมทอันนึงนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ไม่มีใครมายุ่งกับเครื่องเสียงของเราได้แล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นแค่เป็นคล้ายๆเป็นข้อต่อพินธรรมดานะครับ เป็นช่องโล้นๆ ไม่สามารถมาทำอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาเราจะเก็บนะครับ เขาก็จะมีกล่องมาให้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า กล่องคล้ายๆกล่องแว่นตานะครับ แล้วก็เอาเครื่องเสียงของเราเนี่ย เก็บเข้าไปในกล่องนะครับ เรียบร้อย เท่านี้ก็สบายแล้วครับ เก็บได้ กันขโมยนะครับ หรือว่ากันคนอื่นมายุ่งกับเครื่องเสียงติดรถยนต์ของเรานะครับ สบายเลย ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ หรือบางคนใช้งานเครื่องเสียงบ่อยๆเนี่ย แต่ผมว่าสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกนะครับ <laughs> เพิ่งจะเคยเห็น เพราะปกติไม่ค่อยได้เล่นเครื่องเสียงติดรถยนต์สักเท่าไหร่นะครับ ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ